โอเคครับ อ่ะ เข้าสู่รายการแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส เอ่อ มาร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะครับ การใช้งานเกี่ยวกับแอป Steamyard ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการ Streaming นะครับ เป็นอันดับต้นๆที่เขานิยมกันใช้งานกันครับ วันนี้นะครับ ผมนายบัสสุดินโมลอนะครับ ครูบัสจากโรงเรียนอนุบาลสตูลนะครับ ก็ได้เชิญ เอ่อ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ก็ เอ่อ ขอแนะนำเลยนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านสอนอนะครับ ขอเรียนเชิญแนะนำตัวด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคนะครับ
สน.สักยามาตากา สปปสตูลครับ
โอเคครับท่านต่อไปครับ
ครับผม
ท่านคุณนิดครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมครูนิดหรือครูวัฒนชาติทัศนสอนครับ จากสมุทรปราการครับ
ครับ ท่านอาจารย์ไก่ครับ
สวัสดีค่ะ ครูไก่อิสริยพรเลารัตน์จากอุดรธานีค่ะ สปมอุดรธานีค่ะ
ครับผม ท่านต่อไปครับ อาจารย์นิคมครับ
ครับสวัสดีครับผม จากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผม ก็ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ลักษณะการไลฟ์ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือการคอมเมนต์ใช่ไหมครับ เนี่ย มันจะมีคนคอมเมนต์ทาง Facebook แล้วคนหนึ่ง เราสามารถดึงซอสตัวนั้นเข้าไปในหน้าต่างของการประชุมเราได้เลยนะครับ อย่างเช่น เมื่อกี้ผมไปคอมเมนต์ของตัวเอง <laughs> ก็เราสามารถคลิกได้เลยครับ เนี่ย มันจะขึ้นมาเลยครับ ถ้าเราเปิดเป็นสถานะ Public นะครับ ก็คือสาธารณะ เราสามารถดึงซอสคนนั้นเข้ามาได้เลยนะครับ เราสามารถดึงซอสเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมขอไปทางฝั่ง YouTube นะครับ YouTube ยูทูบ ยูทูบ เดี๋ยวส่งลิงก์ไปนะครับ อ่า นี่หน้าต่าง YouTube ครับ ที่เรากำลังเห็น ครับ ทีนี้ผมจะลองคอมเมนต์นะครับ สอบการ
ขอขอลิงก์ขอลิงก์ YouTube หน่อยครับ
อ่านี่หน้าต่าง YouTube ครับ ที่เรากำลังความคิดเห็นครับ ทีนี้ผมจะลองคอมเมนต์นะครับ ครับ อ่า ทีนี้ เอ่อ ลิงก์ YouTube ใช่ไหมครับ ขอบด้านบนเลย ครับ ลิงก์ YouTube ครับ ด้านล่างครับ
delay กี่วิครับใน YouTube กับ่อัน
เอ อถ้า YouTube นี้รู้สึกว่าจะช้า ช้ากว่า ยู เอ่อ Facebook ครับ อ่า
เยอะไหม
ก็
แสดงว่าเขาชอบ
ระดับหนึ่ง
ทาง YouTube ใช่ไหมครับ
เอ่อ Facebook จะเร็วกว่านะ
ไอ้ Facebook
เท่า เท่า เท่าที่เซตมา
Facebook
ครับ
อืม
เฟซบุ๊กนี้ประมาณ สิบห้ายี่สิบวิ
ถามถามมาสัก
โอ้
โอ้ช้าอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ นี่ของ ของ Facebook เนี่ย Facebook ก็มา
สิบห้าเนี่ยก็เยอะเลยนะ
มันจะเห็นไอคอนครับ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็รูปแบบการแสดงผลอย่างเงี้ย มันจะขึ้นอยู่กับไอตัว ตัวธีมของมันนะครับ ถ้าเราเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า ส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบ double นะครับ สวยดี <chuckles> แล้วก็อันนี้น่าจะสีเทาๆหน่อยนะ เป็นชมพูหน่อย โอ้ ไม่ไหว ชมพูแข็งแรง อ่า โอเค แบบนี้สีเขียวดีกว่า โอเค เหมาะกับธีมเราเลยครับ สีชมพู ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็กด Hide ถ้าเรามีคอมเมนต์มาถี่ๆ เราก็ ก็เลือกได้ครับ คนมอนิเตอร์ หรือว่าคนจัด อ่า การประชุมออนไลน์เนี่ย เราก็สามารถเซตได้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ก็ประมาณ นี้ได้แล้วมั้ง
ขอดูไอ้ขอดูช่วงที่ดึงข้อความที่ที่น่าสนสนใจไอ้มันจะเข้ามาเองหรือว่า หรือว่าเราติ๊กเนี่ย
อ่า มันจะมีคอมเมนต์ตรงนี้ครับ ขึ้นมา เป็นลักษณะ Notificate ครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราเป็นคนเลือกข้อความนั้นแสดงเอง มันไม่ได้ว่าพอคนคอมเมนต์ปั๊บมันจะขึ้น auto เลย ไม่มีครับ เนี่ยครับ คุณสมพรนะครับ เพื่อนจากกระบี่ครับ ผ่านผ่านครับ
อืม
อันนี้ผมก็สามารถกดแชร์ไปได้เลย
อ๋อปรากฏโชว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ใช่ครับ เราต้องกดโชว์ครับ
แต่มันจะเข้ามาเข้าเข้ามาทุกข้อความนะครับ
เอ่อ
คือคือมัน มันต้องเป็นการสกรีนครับไม่งั้น ถ้าเป็นคำหยาบนี่งานเข้านะครับ
ใช่ครับ
มัน
อ่า ท่านสน.น่าจะประสบการณ์ในการไลฟ์เยอะ โชกโชน <chuckles> วันก่อน อ่า เล่าประสบการณ์ให้ฟังครั้งหนึ่ง คือผมเขียนชื่อ ผอ. ผิด <chuckles> มันติดตราบาปผม อย่างแรงเลยครับวันนั้น ก็คือต้องสกรีนให้ดีเนาะ หมายถึงว่าต้อง ต้องเกลาให้ดีครับ เพราะถ้าเราออกอากาศไปแล้ว เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ยกเว้นแต่เอาออก แต่ช่วงเวลาที่เราแสดงอะมันก็ยังอยู่ ประมาณนั้นครับ
ครูครูบัสขอขอลิงก์ YouTube อีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้แบตหมด
อ๋อ ยูทูบเหรอครับ โอเคครับ ใส่ใน อ่า สวัสดีครับคุณ คุณครูเอก เป็นไงบ้างครับ อากาศแจ่มใสไหมวันนี้? เพื่อน เอ่อ คุณครูที่ทำงานครับ
<chuckles>
<chuckles> มาแซว มาแซว
เรื่องผมกับ StreamYard เอาไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้
อา
ไอ้ซูมด้วย อันนี้ผมยังไม่แหลกไหว
โอเคครับ อ่า มีของใครเอ่ยตอนนี้ สมพร
แฮงก์ก็รู้
ผมอยู่เพชรบุรีครับเพื่อน อ๋อ ครับ สมพรเป็นไงบ้างครับ คุณ คุณสมพร คิดถึงนะครับ <chuckles> ไปหาใครสมพรเพชรบุรี หือ <chuckles> ส เพื่อนสมัยเรียนเพชรบุรีด้วยกันนะครับ อีกท่านนะครับ คุณครูอู๊ด นี่ มาแล้วครับ เขาจะดึงหน้าโพรไฟล์ของแต่ละคน
มันจะโชว์ตรงไหน โชว์แถบอ๋อไม่ใช่แถบล่างสุดใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ อยู่ที่ อยู่ที่คนที่จะควบคุมครับ จะเอาข้อความไหนขึ้นมา ประมาณนี้ครับ รอดแล้วครับคุณต้น
ครั้งละหนึ่งข้อความไหมครับหรือว่าหลายข้อความในครั้งเดียว
สวัสดีครับ คุณครูธีรวัฒน์นะครับ ครูต้นนะครับ อันนี้คือบัดดีนะครับ ในงานโสตครับ ก็ เอ่อ ชาวจังหวัดสตูลต้องการเพื่อนโสด
คุณฝนตอนนี้ออกอากาศไปแล้วนะคุณฝน
ได้นะครับ <chuckles>
<chuckles>
แซว ๆ ๆ ๆ <chuckles> นอนยังคุณต้น ครับ อา โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่างเช่น เปิดเรียนแล้วครับ อ๋อ โอเคครับผม สบายดีทุกคนนะครับ ที่เพชรบุรี อ่า คุณครูสมพรนะครับ อีกท่านหนึ่งนี้ ดอลลาร์ทอล์ก ดอลลาร์ทอล์ก ครับ ก็สวัสดีเช่นกันครับ สบายดีนะครับ ก็ระหว่างการไลฟ์แบบนี้มันจะมีปฏิสัมพันธ์ครับเราได้ทราบ
เจอเพื่อนเก่า
ใช่ครับ เราได้ทราบ feedback จากคนผู้ชม จาก อ่า คนดูเนี่ยสามารถ เอ่อ เขาเรียก reflect ทันทีทันใด มีปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างเงี้ย ครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาไลฟ์สดสิ่งแรกที่เราควรจะเช็คก็คือเสียงกับภาพเป็นไงบ้าง <chuckles> เสียงออกไหม ภาพออกไหม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามเรื่องราวนะครับ ตามกิจกรรมที่เราดำเนินการไปนะครับ อ่า ก็นี่ครับ ถ้าเขาคุยระหว่างที่เราไลฟ์สดเนี่ย เราก็สามารถดึงโพรไฟล์เขา อ่า ข้อความเขาขึ้นมาอ่าน ก็โอเคนะครับ ได้แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมีการบ้านครับ <chuckles> ได้ ดได้ไหมครับถ้า
ครูไอ้
ครูครูครูบัส
งั้นก็ขออนุญาต
ผมลองลอง
ลองลอง
ปิดไลฟ์
ก๊อปปี้ลองก๊อปปี้ลิงก์ไปดูที่เฟซ
ลองกดลองกด ลองกดจอที่ประมาณจอที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณจอที่หกสิ
จอที่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเนี้ยที่ที่รูปแบบการโชว์ครับรูปแบบการโชว์
อ๋ออันนี้อะครับ อันนี้เป็น
อ่าประมาณ
อันที่ หก ใช่ไหมครับหนึ่ง
ลองกด
สองสามสี่ห้า
ลองกดที่ครับลองกด
เนี่ย จะเป็นหน้าต่างที่เราแชร์มาครับ ตอนนี้ผมแชร์เป็นจอสกรีนอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าเป็น PowerPoint มันก็จะเป็น
อ่าจอ
PowerPoint นะครับ
จอจอจอที่สี่เหรอครับครูบัส
ครับ จอที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นการเรียงข้อมูล ใคร ใครพูดอยู่ก็จะหน้าจอก็จะเด้งเป็นหน้าจอใหญ่ครับ
อ๋อ
อะฮะ อ๋อ ก็สวัสดีท่านรอง
โดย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 การยังไงครับถ้าสมมติถ้าผมเอาครูไก่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า มันจะมีอยู่ สอง ตัวครับ หนึ่ง ก็คือให้เขาพูด เขาก็จะสลับนะครับ อันที่ สอง ให้รูปเขาเต็มจอ
ครูฝนครูฝนเห็นเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าจะให้รูปเขาเต็มจอเราเขียนอย่างนี้ครับ นี่ Solo Layer ครับ
เราเราลากเราเราเราลากเข้าไปได้เลยไหมฮะ
เราลากได้เลยไหม อะฮะ นี่
ลากไปเลยฮะลากได้ไหมฮะลากได้เลยไหมอึ๊บ
ครับ ครับ ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ใน เฟซบุ๊ก ไม่เห็นเหรอฮะ
ครับ เห็นไหม อ๋อ ท่านรองสุเชษฐ์ครับ สวัสดีครับ ท่านรองสุเชษฐ์ สบายดีนะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนครับ <chuckles>
อ้าวเหรอ
อ่าจะให้
เอ๊
อ่า ครูไก่ขึ้นใช่ไหมครับ ก็ลาก
อ่าได้ลากเลยครับลากเข้าไปเลยครับ
อ๋อ
น่าน่าจะเร็วกว่า
อ๋อ ครับ แต่ อ่า อ๋อ อันนี้ในกรณีที่เราอยากให้ไม่เห็น เห็นเต็ม เต็มตัวอะครับ เราต้องเลือกเป็นเนี่ยครับ โซโล่คนเดียวใช่ไหมครับ Solo Solo Layer
บางทีก็ต้องบางทีก็ต้องมองเหมือนเหมือนเหมือนผู้ร่วมเสวนาครับอยู่สี่ห้าคนตรงเนี้ย
ใช่
เวลาใครพูดก็ดึงขึ้นมา
ใช่ครับ
สำหรับคนที่เป็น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  host เป็นอะไรพวกนี้
ครับ ก็
จะจะเร็วกว่า
อ๋อ ขอบคุณมากครับ อาจารย์นพดล
ครับ
ครับ เทคนิคใหม่แล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนจากนี้ตลอดเลย <chuckles> เวลาใช้ หรือเราจะดึงหน้าจอจาก จาก Zoom ใช่ไหมครับ เนี่ย ตอนนี้ Zoom ไม่แน่ใจว่ามันได้สูงสุดเท่าไร Zoom หน้าจอของผม
เดี๋ยวอาจารย์ลองไปที่ที่แบรนด์ใหม่สิครับอาจารย์
ที่แบรนด์นะครับ แบรนด์
อ่าตัวนี้ครับอาจารย์ลองลองเปลี่ยนเป็นที่ตัวตัวที่สองตัวตัวที่สองไอตัวตัวทีมตัวที่สอง
ตัวทีมตัวที่ สอง นี่ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะเป็นตัวตัวตัวแรกแหละครับตัวตัวตัว default
ตัวแรกจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าเนี่ยอาจารย์เวลาโชว์จะสวยครับเวลาโชว์คอมเมนต์นะครับ
อ๋อแบบนี้นะครับ ส่วนส่วนใหญ่ผมใช้แบบ default นี้นะครับแต่ double ผม
อ่าใช้ใช้ default ใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยผมดูแบบนี้มันแล้วแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ตัวนี้เขาจะเห็นหน้าจอคน
เนี่ยตัวนี้เวลาเวลาคอมเมนต์ก็จะขึ้นมาจะสวยครับเวลาเวลาคอมเอาเอาคอมเมนต์ขึ้นมา
คนเขาเรียกอะไร คนโพสต์อะ ใช่ใช่ครับคนคอมเมนต์จะใหญ่แบบนี้
ใช่ครับ
ครับอันนี้ โอเคครับภาพชัดเจนดีครับครับขอบคุณครับเพื่อนสมพร
ฝนตอนนี้ออกอากาศไปแล้วนะคุณฝน
อ่าได้ครับก็ประมาณนี้ได้ได้ได้ยังครับ <chuckles> อ่าเราอยู่รวมๆกันดีกว่านะครับ อ่าดูดูหน้าจอสกรีนได้ครับตอนนี้สมาชิกทุกท่านครับ
อาอาอาจารย์ลองเชิญเข้ามาอาจารย์ลองอินเวสเข้ามาสักเกินเกินสักสิบคนดีครับอาจารย์ได้ไหม
เอ่อเชิญ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อินเวสเข้ามา
หมายถึงว่า
ใครจะ
เกินเกินสิบคน
เชิญ
ใคร
เกิน
ได้ไหมครับ
จะเจอเร็วกัน
สิบคนใช่ไหมครับ
ครับแต่เรายังไม่ต้องเขาเรียกว่าเรายังไม่ต้อง add อะครับเอาเอาแค่อินเวสเข้ามาให้มันเป็นตัวเทาๆอ่ะไอตัวตัวเหมือนเงาเงา
ได้ได้ครับ
เกินสิบคนได้ไหมครับ
ถ้างั้นผมขอเปิดเป็น ทั้งห้องเลยนะฮะใครเข้ามาก็จะเห็นขึ้นมาก่อนนะครับ ครับอ่าผมเชิญทั้งห้องนะครับใครกดสะดวกกดมาทดสอบได้ครับ อ่าลิงก์ล่าสุดนะครับด้านล่างสุดทางช่องแชทครับ
โอเคงั้นเราปิดเราปิดห้องกันดีกว่าไปห้องใหญ่กัน <chuckles>
<laughs> แต่ระวังนะครับเวลาเราเข้ามาข้างมากเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังกำลังใช้แอป Zoom อยู่ใช่ไหมครับ บางทีเสียงมันจะย้อนกลับไปเป็น loop ครับทำให้หอนได้ครับ อ่าตอนนี้อาจารย์สุรพล
แต่ตะกี้ผมเข้าไปแบบนี้ครับ
อาจารย์ทีมครับ
ใช่ใช่เห็นหน้าฝนอยู่
อ่าผมผมเข้าเลย
Device not connect
อ่าเห็น
ครับอ่าครูสมชายครับ
ใช่ใช่ เฟซบุ๊กของตัวเองใช่ครับ เอาเหรองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดผมก๊อป
ครับอ่าตอนนี้หกเจ็ดคนแล้วครับ ของครูสุรพลผมไม่ทราบ ว่าไม่สามารถ add เข้าไปในไปในหน้า stream ได้ครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ device พวกนี้ครับ
สัญญาณเน็ตแกหรือเปล่า
อือฮึ ครับขออีก ขออีกเต็ม maximum ครับอีกสามคนครับ อ่าของครูอู๊ดก็ขึ้นว่า device not connect ครับ
เออมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ ครู เอ่อ ครูฝนไปกดลิงก์ของ ของ Zoom ดีกว่า ไปกดลิงก์ที่ Zoom ดีกว่า ที่ อ่า อ่า ล่าสุดอะ อ้าว ถ้าเสียงผมเลยหายเลย เอาเสียงเสียง
อ่าครูครูบัสครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
ครู
ครับ
เอ่อผมรู้สาเหตุแล้วครับ ผมรู้สาเหตุแล้วครับ เดี๋ยวผมคุย
ครับ ครับ
ปิดผมคุยมันสะท้อนผมคุยมันสะท้อนผมคุย เอ่อถ้าต้องไป stop ไปต้อง StreamYard ของตัวเอง StreamYard ของตัวเอง
อ๋อ
ถึงจะ
ใช่ๆ
นะครับ
ๆ ๆมันมันตีกันประมาณนั้นใช่ไหมครับ
คุณครู คุณธีรพจน์ต้อง stop
อือฮึ ๆ ขอบคุณมากครับครูอู๊ด
ผมยังผมยังต้อง StreamYard เลยครับ เข้าได้เข้าได้ครับผม
อา
อ่า
<laughs> เดี๋ยวนะกำลังอื่นว่ะเดี๋ยวนะกำลังอื่นว่ะ
อันนี้จากเฟซอันนี้จาก ตอนนี้ครูอู๊ดมาแล้ว อา โอเคครับ
ของผมหยุดออกอากาศไปแล้วไง
Professional ผมหยุดออก
อากาศไปแล้วไง
อ๋อ ครับ แล้วก็
ผม ผมจ้ะ ผมหยุดออกอากาศแล้ว จ้า แล้ว
อาจารย์ใหญ่มาแล้วครับ อาจารย์ ใหญ่ <chuckles> ครับ เต็มเลยครับ เขาบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ อ๋อ ขึ้นมาตลอดเลยครับตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา ครับ อ่า นี่จากยูทูบครับ อา คุณครูโรซักนะครับ อา เสียงชัดครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็คุณครูสบายแพรนะครับ คนเก่งของอนุบาลนะครับ สบายดีนะครับคุณครูแมว ครับ ก็ได้เลยนะครับ
ใช่อ่า
<chuckles>
ใน
ครับ
วันนี้ วันนี้ใช้ชื่อ ชื่อเต็มเลย วัฒนชาติ ภาษาอังกฤษ ที่ Zoom นะ ที่เฟซจะเป็นชื่อภาษาไทย
แต่พอว่าเวลา
คุณครู
สิบ คนนี้หน้าตาการจัดการเนี่ยเราต้องขยายให้ใหญ่
คุณครูมานี่ก็ต้อง stop ในห้องนี้ก่อนนะครับ
ครับ เนี่ยเราถึงสามารถดึงได้สะดวกหน่อยครับ อย่างเช่น ถ้าใครคุยเหมือนอาจารย์นพดลบอกเมื่อกี้นะครับว่า เราต้อง แม็กซิมัม หน้าจอให้ใหญ่หน่อย
เสียงมันสะท้อนมากเลย
เดี๋ยว ๆ ไอ้ จะเข้า LINE ผมใช่ไหม LINE <chuckles> LINE ผมใช้ตัวนี้
อ่า นี่ก็ให้ซื้อแพ็กเกจแบบโปรครับ จะได้ สิบสอง คน อื้อฮือ ได้แล้วครับ แค่นี้ <chuckles> โอเคครับ เดี๋ยวขอดึงอนุญาต อ่า ผู้เข้าร่วมประชุมแต่ละท่านนะครับ นี่ นี่ครูครีมนะครับ ครูครีมแนะนำตัวได้หน่อยได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ผมครูคิมครับจากโรงเรียนบ้านทุ่งไทย อำเภอสวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่า ครูอู๊ดด้วยได้ไหมครับ ครูอู๊ดแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
พอนัด ต้องขยายหน้าจอใหญ่ครับ หลายคน
ครับ จากบุรีรัมย์ครับ
ครับ ครูอู๊ดก็ต้องขอบคุณมากนะครับ เมื่อสัปดาห์ สัปดาห์ก่อนนะครับ ได้ไปทำธุระที่บุรีรัมย์ ได้คนพื้นที่นะครับ ได้ดูแล <laughs> ขอบคุณ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ เมื่อกี้ที่เข้ามาใหม่ เออ ใครเอ่ย อา ท่านคุณครูใหญ่ของเราครับ <chuckles>
สวัสดีครับ สมพงษ์ โภคศรีจาก โรงเรียนน้องกาดวัฒนาครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณครู ครับ ครูใหญ่นะครับ แห่งกลุ่มแจ้งเตือน ไลน์ นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อะ เอ่อ ได้แล้วนะครับ <chuckles> ครู ครูครับได้ยัง <chuckles> เดี๋ยวจะส่งมอบหมายงานแล้วเนาะ โอเคครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากทุกท่านครับที่เข้าร่วมวันนี้ สวัสดีครับ มากครับ อะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหยุด Stop and Broadcast นะครับ ฝั่งนู้นก็จะปิด ส่วนใหญ่แล้วก่อนปิดเนี่ย เขาจะขึ้นเป็น เขาเรียกว่า บรรยายก่อนเนาะ